โอ้ยมาชิมเลยตับก้นลอยวะนะนี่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 ตับก้นลอยวะนะ ตับก้นลอยวะได้ รู้ปุ้งนำเขาหวานเข้าคำท่านไรกว่า เขาเฮ็ดน้ำโคนเองก่อนนี่เนาะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่นอนเขาตับก้นลอย นี่นี่เรือเขาดึกมีไว้กันเนี่ยเนี่ยจิกแหลมแหลมกันเนี่ย เขามีไว้กันนะยามเดียววะเดี๋ยว เขาดึกมีไว้กันตับเขาได้